อ้าวอันนี้จะแปลกนิดนึงเนาะเริ่มที่พิจารณาทุกทีจะเริ่มที่ตัวอย่างเลยนะคะ ก็จะให้นักเรียนลองพิจารณาร่วมกันนะสำหรับกรณีของ cos กำลัง สอง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นตัวอย่างพิเศษละกันนะคะ ก็ร่วมพิจารณาปุ๊บเป็นไง เราก็ต้องถอดกำลังสองออกใช่ไหมเป็นการถอดรากค่ะอันนั้น cos x เฉยๆ คือบวกลบหนึ่งอ่านะฮะบวกลบหนึ่งแสดงว่านะคะ เราไม่ได้กำหนด <laughs> ไม่ได้กำหนด universe นะแสดงว่าเราต้องพิจารณาอันแรกก็คือนะคะ พิจารณา นะคะพิจารณาที่ x เนี่ยนะฮะตั้งแต่ศูนย์แต่น้อยกว่าสองพาย เนาะก็เป็นหนึ่งเออเป็นหนึ่งนี่ตกจตุภาคหรือเปล่านะฮะเออนะฮะเป็นหนึ่งนะคะ ค่า cos เป็นหนึ่งนี่ชอบลืมกันมากๆเลยนะเป็นหนึ่งหรือลบหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่ควรดับที่เราได้คือนี่คือหนึ่ง ศูนย์ใช่ไหมลูก อันนี้เป็นลบหนึ่ง กับศูนย์ cos x y sin นะ cos คือตัวแรกนะฮะ cos กับ sin อย่างนี้ใช่ไหม แสดงว่านี่ไงเห็นชัดเจน นะคะว่านะคะการที่ค่า cos x จะได้หนึ่งนั้นแสดงว่า จะต้องอยู่ที่แกน นะคะต้องเป็นความยาวส่วนโค้งหรือว่าจำนวนจริงใดๆที่ตกที่แกนนะคะเออตกที่แกน x พอดีนั่นเอง นะคะแสดงว่า x ที่เราได้ ก็จะเป็น นะคะ เดี๋ยวครูเขียนให้ชัดๆดีกว่าเนาะว่ากรณีที่เป็น cos x เท่ากับหนึ่งเขียนแยกให้สวยๆนะคะก็จะได้ว่า cos x เท่ากับ cos ศูนย์ เนาะ cos ศูนย์ไม่ไม่สองพายนะเพราะเราบอกว่าเราพิจารณาที่น้อยกว่าสองพายเพราะฉะนั้นสองพายเราไม่ต้องมาเขียนละ นะคะเพราะว่าที่เรากำหนดนี้นี่ไง ขั้นตอนแรกเราจะคิดที่ตั้งแต่ศูนย์แต่น้อยกว่าสองพายนะสองพายเป็นคำตอบไม่ได้ นะคะ เดี๋ยวเราจะตอนที่มันเป็น r เดี๋ยวมันจะคำตอบมันจะวนมาเอง นะคะ จากนั้นนะคะอีกกรณีหนึ่งคือ cos x เท่ากับลบหนึ่งเราก็จะได้ว่า cos x เท่ากับ cos นะคะ พายเนาะ ดังนั้นสำหรับตรงนี้เราก็จะได้ x ตรงนี้เท่ากับศูนย์ x ตัวล่างเท่ากับพาย มีสองคำตอบนั่นเองเป็นศูนย์กับเป็นพายขั้นตอนที่สองค่ะเราจะพิจารณา นะคะ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริงใดๆละเราจะเริ่มหมุนวนหลายรอบ อ้าวไม่สวย ไม่สวย ลบ มันไม่สวยอ่ะอ่าลบนิดนึงแล้วกันนะคะลบนิดนึงเนาะ พยายามมากได้เท่านี้นะ ลงจุดคำตอบของเราที่เป็นศูนย์กับเป็นพายลงไป เป็นพายลงไปนะ เมื่อเราสังเกตว่าเราจะเติมเหมือนเมื่อกี้ เราจะเติมเหมือนเมื่อกี้นะคะคือเติมการหมุนวนหลายๆรอบเข้าไปนะฮะก็ง่ายๆก็คือแค่ให้เป็นรูปทั่วไปเนาะ x ก็เท่ากับ สอง n พาย นะคะบวกศูนย์ หรือ x เท่ากับ สอง n พายบวกพาย นะคะ สอง n พายบวกพายไปแต่เราบอกว่าเมื่อเราสังเกตระหว่างสองจุดนี้นะคะ อ่าสองจุดนี้มันจะ แบ่งวงนี้ระยะห่าง การเดินทางจากศูนย์มาพายเนี่ยมันจะห่างกันพายและกะที่พายหมุนวนกลับไปที่ ศูนย์มันก็จะห่างพายพอดีดังนั้นระยะมันจะแบ่งวงกลมเนี่ยเป็นสองส่วนเท่าๆกันเราสามารถถ้าเป็นแบบทำให้แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันแบบนี้ได้ นะคะเราก็สามารถที่จะตอบคำตอบให้มันง่ายขึ้นได้ โดยการที่เราจะรวบคำตอบ นะคะรวบคำตอบจากสองอันนี้นะคะกลายเป็น x เดียวพอเท่ากับ สอง n พายแบ่งไปสองส่วนก็หารสองนะคะเลือกมุมที่น้อยๆมาใส่เพื่อให้มันรูปมันดูง่ายก็บวกศูนย์ไป ดังนั้นเราจะได้ว่า x เท่ากับ n พายบวกศูนย์ นะหรือว่า x เท่ากับ n พายเฉยๆนั่นเอง เป็นคำตอบเป็นจริงหรือเปล่าเราทดลองได้ค่ะอย่างเช่นแทนหนึ่งเมื่อ n เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะเราแทนหนึ่งไป แทน n <coughs> แทน n เป็นศูนย์ไปศูนย์คูณพายได้ศูนย์ก็จะเป็นตำแหน่งนี้พอดีเริ่มต้น ต่อไปถ้าเกิดเราเอาหนึ่งไปแทนเป็นหนึ่งคูณพายได้พายก็เป็นจุดนี้เป็นคำตอบพอดี เห็นไหมคะเอาสองไปแทนก็กลายเป็นสองพายก็จะกลับมาตรงนี้อีกนี่คำตอบมันก็จะครอบคลุม เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่คำตอบเนี่ยที่เรามีออกมาเนี่ยนะมันสามารถแบ่งวงกลมเป็นสองส่วนแล้วเท่ากันได้เราก็หารสองถ้าแบ่งเป็นสามส่วนก็หารสามไปตามนั้น แบ่งเป็นสี่ส่วนก็หารสี่ถ้าแบ่งเป็นสี่ส่วนแสดงว่าในแต่ละคำตอบเนี่ยต้องมีระยะห่างกันอยู่ที่พายส่วนสองหน่วยนะหรือว่าเก้าสิบองศาอย่างเงี้ยค่ะ เนาะนี่เป็นข้อสังเกตที่ได้นะคะนี่แบ่งเป็นสองส่วน นะคะก็เป็นการรวบคำตอบได้นั่นเองนะ เนาะ ก็เรียบร้อยไปสำหรับการพิจารณานะคะ เราจะต่อเลยนะคะสำหรับนี้จะต่อในตัวอย่างที่ สามเพราะตัวอย่างที่สามเนี่ย จะเป็นตัวอย่างที่ นะคะใช้หลักการเมื่อกี้หลักการในการพิจารณา นี่ แทน x นะคะแทน x เท่ากับ หนึ่ง เนาะแทน x เท่ากับหนึ่งแทน x เท่ากับหนึ่ง ก็ไม่ได้กำหนด universe ถามแค่นี้เลยแทน x เท่ากับหนึ่งจงหา x นั่นเอง ก็ขั้นตอนแรกค่ะวิธีทำใช่ไหมวิธีทำขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็พิจารณา x นะคะตั้งแต่ศูนย์แต่น้อยกว่านะคะตั้งแต่ศูนย์แต่น้อยกว่าพายสองพาย <laughs> น้อยกว่าสองพายไม่ใช่พายนะลูกนะสองพายนะคะปึ๊บไปค่ะที่ tan x เท่ากับหนึ่ง tan x เป็นหนึ่งนั่นหมายความว่ามาอซันตาคอสอซันตาคอส tan x เป็นหนึ่งแสดงว่าคำตอบของเราอยู่ที่ คิว หนึ่ง กับ Q นะคะสามก็ที่ คิว หนึ่ง ก่อนละกันนะคะที่ คิว หนึ่ง เนาะ tan x เท่ากับหนึ่งก็จะได้ว่า tan x เท่ากับ tan อะไรได้หนึ่งล่ะก็คือ tan พายส่วนสี่นะคะ tan พายส่วนสี่อันนั้นแสดงว่า x ตอบพายส่วนสี่อย่าลืมนะสำหรับ คิว หนึ่ง เนี้ย x ก็คือเซตานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เซตาไปใช้ตอบใน Q อื่นๆนะคะอันนี้คือ x คือเซตาอันนี้ x เท่ากับพายบวกเซตาสำหรับ คิว สาม เนาะจากนั้นก็ที่ คิว สาม ที่ คิว สาม นะคะก็แทน x เท่ากับหนึ่งได้แทน x เท่ากับแทนพายบวกกับเซตาอ่ะก็คือเอา คิว หนึ่ง มาใส่สี่ปึ๊บได้ออกมาเป็น x เท่ากับนะคะห้าพายส่วนสี่นี่เรียบร้อยอันนี้คือคำตอบที่อยู่ในช่วงนะฮะตั้งแต่ศูนย์แต่น้อยกว่าสองพายคือหนึ่งรอบนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะต้องให้เป็นรูปทั่วไปเราก็ต้องนำสองคำตอบที่เรามีอยู่เนี่ยไปสู่ขั้นตอนที่สองคือพิจารณาค่ะที่ x นะคะที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนจริงเราก็จะได้ว่านี่มาวงกลมมาเบี้ยวตลอดรูปแรกเบี้ยวตลอดไม่เข้าใจนะคะต้องแบบค่อยๆเขียนนะอ่ะเรียบร้อยคร่าวๆนะคะปึ๊บที่พายส่วนสี่พายส่วนสี่กับห้าพายส่วนสี่นี่นะคะเราบอกว่าการตอบก็คือตอบไปสวยๆ x เท่ากับ สอง เอ็น พายตอบไปก่อนค่ะบวกกับพายส่วนสี่หรือคำตอบอีกอันหนึ่งคือ x เท่ากับ สอง เอ็น พายบวกกับห้าพายส่วนสี่จากนั้นเรามาพิจารณาว่าสองคำตอบที่มีอยู่เนี่ยมันแบ่งวงกลมเป็นสองส่วนไหมถ้าไม่แบ่งก็ตอบแค่นี้จบนะคะก็คือเมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม แต่ปรากฏว่าข้อนี้มันแบ่งมองยังไงล่ะ ก็ดูผลต่างระหว่างสองตัวนี้นะคะ ดูผลต่างระหว่างสองตัวนี้นี่ พายกับห้าพายส่วนสี่ถ้าเราเอามาดูผลต่างกันเนี่ย มันจะต่างกันพาย ต่างกันพายก็แสดงว่าวงกลมมันมีอยู่สองพาย ถ้ามันต่างกันพายก็แสดงว่ามันแบ่งครึ่งวงกลมนั่นเองนะคะ แสดงว่ารวบได้แบ่งครึ่งก็คือหารสอง ดังนั้นเรารวบสองคำตอบนี้รวมกันได้นะคะ รวบสองตัวนี้รวมกันได้กลายเป็นดังนั้น x เท่ากับนะคะ สอง n พายหารสอง เลือกมุมน้อยๆมาใส่ถ้ามุมดูใหญ่ๆมันก็ทำให้พจน์มันดูไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ เขาก็จะเน้นเอาที่น้อยๆนะคะเหมือนกับเวลาเราทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเนาะเราก็ต้องการให้มันพจน์มันน้อยๆเข้าไว้นั่นเอง กลายเป็นนะคะเท่ากับนะคะ n พายบวกพายส่วนสี่เมื่อเมื่อ n ก็ยังเหมือนเดิมเป็นจำนวนเต็มใดๆนั่นเองนี่ก็คือรูปทั่วไปเรียบร้อย ถ้าจะตอบเป็นเซตก็ได้ ดังนั้น x เป็นสมาชิกของ x โดยที่ x เท่ากับ n พายนะคะบวกพายส่วนสี่นะเมื่อ n เป็นจำนวนเต็มอย่างนี้ก็ได้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่สามนะคะ